ขึ้นต้นด้วยร้าน
ลงท้ายด้วยแดง
ร้านกระจก
ฮะ
จกข้าวเหนียว
เหนียวเหนียวนี่
หนี้สิน สินทรัพย์
ทับทับไอ้
ไอ้เหี้ย
อะไรแล้ว
ทับเยอะทับเยอะทับเยอะ
ตับเยอะ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
เยอะแยะไปยังไงอ่ะ
แย่เย็น
เอาไม่ให้ไม่มีเยอะแยะ
เยอะมาก
เยอะมากเอาไปเอาเยอะมาก
เยอะมากมาก
มากมาย
มากมาย
เอาอีกแล้ว My name
My name
ไม่เนี่ย
เนมอีท
อีทวงไฟ
อีลงไฟไปไฟมาแล้ว ไฟอะไร
พลอยแคม
ไฟแคม แคม
แคมแมว
แมว โอ้ แมวสวย
สวย
สวยงาม งามตางามตางามตา
งามหน้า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 
เอางามหน้า
งามหน้า
หน้าแดง
เฮ้ สไตล์ไหน
สไตล์เรา